สวัสดีลูกนักเรียน วันนี้เราจะมาดูเทคนิคการทำข้อสอบประเภทหนึ่งซึ่งนักเรียนไม่ชอบเลย นั่นคือข้อสอบที่เรียกว่า error เนาะอย่างแรกสุดของข้อสอบ error ที่เราจะเจอกัน เรามักจะเจอมันขีดเส้นใต้ที่คำนามนักเรียนต้องเช็คก่อนเลยว่าคำนามนั้นสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่รอบข้างแล้วหรือยัง โดยส่วนใหญ่เรามักจะเช็คพจน์ของคำนาม หมายความว่ามันเป็นเอกพจน์ มันเป็นพหูพจน์ ถูกต้องแล้วหรือยัง อย่างแรกเทคนิคแรกๆที่ครูจะนำมาให้ดูในวันนี้คือ 1 เมื่อใดก็ตามที่เราเจอคำต่อไปนี้ปุ๊บคำนามของเรามักจะเป็นพหูพจน์ ดูตัวอย่างของครูก่อน คือบอกว่า some of the boys are clever เห็นไหมว่า some แปลว่าจำนวนหนึ่งนามที่ตามมาต้องเป็นพหูพจน์มีการเติม s
ข้อที่ 6 Some part of the eye are directly involved in receiving light while others protect delicate structures. เช็คโครงสร้าง1,000,000%ข้อ 3 ถูกอยู่แล้วเราไม่ยุ่ง เพราะ in เป็นบุพบท ตามหลังบุพบทก็ต้องเป็น ing ตะกี้เพิ่งเจอใครตอบผิดก็ไม่เป็นไรนะลูกเนาะไม่เป็นไรน่ารักโอเคไหมลูกอ่ะกลับมาดูต่อนะจ๊ะลูก some แปลว่าจำนวนหนึ่ง เป็นพหูพจน์ จริงไหมลูกแสดงว่าข้อที่ผิดคือข้อที่ 1ตะกี้เราบังเอิญพูดถึงตัวนี้อยู่แล้วจริงไหม several many some certain ใช่ไหมลูก a lot of นามที่ตามมาต้องเป็นพหูพจน์ต้องมีการเติม s นั้น part ในข้อ 1 ก็ต้องเติม s certain part of Thailand บางส่วนของประเทศไทย certain some several นามที่ตามมาต้องเป็นพหูพจน์ข้อที่ผิดคือข้อที่ 1 พระเติม s บางส่วนของประเทศไทยเนี่ย gain gain แปลว่าได้มาได้รับ A lot of rain ได้รับฝนเป็นจำนวนมาก Nearly all the year เกือบจะตลอดทั้งปี Due to สืบเนื่องจากหรือเพราะว่า The monsoon effect monsoon คือมรสุม เป็นผลกระทบมาจากอิทธิพลของลมมรสุม
อย่างที่สอง ที่เป็นลักษณะของการถามในเรื่องของคำนาม ไม้ตายของข้อสอบมักจะใช้สำนวนนี้เสมอคือ one of the โครงสร้างของ one of the ขึ้นให้ดูบนกระดาน one of the บวกคำนามพหูพจน์ บวก verb เอกพจน์ ดูประหลาดนิดนึงลูก เพราะ ความหมายของมัน one of the แปลว่าหนึ่งในบรรดา เมื่อเป็นบรรดาปุ๊บนามที่ตามมาก็ต้องเป็นพหูพจน์แน่นอนใช่ไหมครับ จากนั้น verb ที่ตามมาเมื่อมันเป็นหนึ่งมันเป็นอันเดียว verb ของเราก็ต้องเป็นเอกพจน์ เนาะลองดูตัวอย่างอีกเหมือนกันคือบอกว่า one of the students is clever หนึ่งในบรรดานักเรียน เป็นคนฉลาด ในบรรดานักเรียนเหล่านั้นฉลาดเพียงแค่คนเดียว ลองดูตัวอย่าง
มองส่วนที่ขีดเส้นใต้ก่อน 1 2 3 4 ส่วนไหนผิด grammar ครูบอกว่าในข้อนี้อันแรกคุณเจอคำว่า the อันที่สองคือ factor อันที่สามคือ growth อันที่สี่คือ
One of the
nutrient ตามด้วยคำนามที่เป็นพหูพจน์ factor ต้องมีการเติม s